โอ้ย อยากใช้หมัดโอร่า เอ้า กดไม่ได้อ่ะ โอ้โหยน่ายู่อ่ะทุกคน หมัดโอร่าโจทาโร่ครับ มาดิ อะไรอ่ะ โอ้ย อ๋อเล่นอย่างนี้ มาดิ เฮ้ยอย่า ทำไม่ตาย เป็นไง เจอท่าไม่ตายนี้ไปหน่อย แตกคน มาดิ นี่ครับ นี่ครับ มา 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 นี่ไง มึง โดนกระสุนไม่ดิ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่าน ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ ผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผม กดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผม ผมขอแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Jojo Bizarre Adventure นะครับผมภาค 3 นะครับ ก็คือในเกมมันก็เป็นเนื้อเรื่องของโจทาโร่นะครับในภาค 3 นะครับผมถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถดูได้ทาง Netflix นะครับผมหรือว่าใน YouTube อะไรนะลืมละ Merce หรือเปล่านะครับ Merce Thailand หรือเปล่าก็ลืมแล้วนะครับชื่อช่องตอนนี้เราจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันนะครับผมผมโหลดเสร็จก็คือแตกไฟล์เสร็จอะไรเล่นเลยนะครับเนี่ยก็ยังปลดล็อกอะไรไม่ปลดล็อกครบเลยนะครับ เราเริ่มโหมดเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับ เนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณว่าเราต้องไปสู้กับดีโอนะครับเพราะดีโอเนี่ยมันฟื้นคืนชีพนะครับ นี่ครับผม ดีโอโจทาโร่นะครับเป็นคู่มวยเอกเลยนะครับผม ดีโอคือตัวร้ายที่บงการทุกอย่างนะครับ นี่นะครับผมโจทาโร่พระเอกของเรานะครับ Stand เขาคือ Star Platinum นะครับ ใกล้ชายฝั่งเกาะแห่งหนึ่งนะครับผม
大西洋アフリカ沖
ใน มหาสมุทรแอฟริกานะครับ
カナリア諸
เมื่อ 4 ปีก่อนเนี่ยก็คือมีโลงศพนะครับผมมีโลงศพปริศนาเนี่ยได้ลอยขึ้นมาเกยตื้นนะครับผม
島。4 年前、100 年ぶりに帰ってこの港湾、
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าโลงนี้มันมีอายุมามากกว่า100
この分厚い鉄の箱、
กว่าปีแล้วนะครับผมแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างในโลงศพนะครับโอ้โห
一体。
เราก็ไม่ต้องรู้นะครับผมคำว่า DO ตัวเบลเลอร์เลยนะครับผม นะครับโจโจ้เวนเจอร์นะครับผมการผจญภัยของกลุ่มโจโจ้นะครับ นี่ก็ตัวนี้ชื่อโปนาเลฟนะครับผม มาแล้วครับด่านแรกนี่เรา นี่ครับไปที่ police station นะครับผมสถานีตำรวจนะครับ นี่ไพ่ใบนี้ชื่อว่า The Magician นะครับ มาแล้วอะไรอะ Magician of Flame นะครับผม น่าจะเป็น Stand ของชื่อ Stand ของอับดุลนะครับกุโจโจทาโร่ได้ขังตัวเองไว้ในคุกแห่งหนึ่งนะครับก็เพราะว่าตัวเขานั้นคิดว่าตัวเองนะถูกปีศาจร้ายเข้าสิงนะครับ โจทาโร่ก็ได้บอกนะครับว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกบางอย่างเหมือนปีศาจอยู่ข้างในจิตใจของเขาเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแม่โจทาโร่ฮอรี่นะครับผมก็ได้มาเยี่ยมโจทาโร่ที่คุกนะครับเขาอยากจะช่วยลูกชายของเขาออกมานะครับผม โฮลี่ก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเขากลับไปที่ญี่ปุ่นนะครับ โจเซฟเนี่ยน่าจะเป็นตาหรือปู่ก็ผมก็จำไม่ได้นะครับโจโทก็พูดนะครับก็ถามนะครับว่า ตาแก่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยโจโทโร่ก็ได้ปฏิเสธที่จะออกไปข้างนอกนะครับเพราะเขาบอกว่าไม่อยากเห็นหน้าแก โจเซฟเนี่ยก็เลยพาคนที่ชื่ออับดุลมานะครับผมแล้วก็ทำการทำความรู้จักกับเขานะครับอับดุลเนี่ยเขาก็ได้พูดนะครับว่าคุณโจซาเนี่ยผมต้องขออภัยเป็นอย่างมากที่คุณต้องให้ผมมาที่แห่งนี้เพื่อมา เชิญคุณออกมาจากคุกคือมาช่วยงานกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ดีโอเนี่ยมันได้ ฟื้นคืนชีพแล้วนะครับผมหลังจากเข้าใจผิดกันนะครับก็ได้ทำการต่อสู้นะครับผม ระหว่างอับดุลกับโจทาโร่นะครับ มาแล้วครับเกิดการเข้าใจผิดกันนะครับ ขัดใจกันก็ต้องมาการวัดพลังกันหน่อยโจทาโร่ก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับว่าไอสิ่งที่อยู่ในจิตใจเขาอะเรียกว่า Stand นะครับก็คือเขายังไม่รู้นะครับว่า Stand คืออะไรนะครับจนกระทั่งอับดุลแล้วก็โจเซฟอธิบายนะครับมาแล้วครับฉากสู้แรกเดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับผมท่านผู้ชม เพิ่งโหลดมาครับเล่นไงวะ ผมก็ลืมนะครับ combo นี่ครับ ถ้ามันโอ้ยทำโอ้ย โอ้โหเรามี Stand กันครับถ้าใช้ Stand เราก็ต้องสู้ด้วย Stand ครับผม โอ้โหต่อยเอ้ยต่อยมันว่ะ ชึบเดี๋ยวเราใช้โอร่านะครับกดอะไรวะ อุ้ย ขอโทษ <laughs> แม่งใช้ Star Platinum อะไรสักอย่างหมัดเมื่อกี้ครับถ้าเราดูในอนิเมะเนี่ยคือแม่งชาร์จหมัดต่อยครับเป็นหมัดปิดท้ายครับคือหน้ายู่เลยครับผม เฮียกดผิด นี่ครับ ได้ class C นะผมก็ combo ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับรู้แค่บางท่านะครับเคยเล่นในมือถือนะครับอันนี้เรามาเล่น PC นะผมภาพมันชัดกว่า อับดุลก็บอกว่าปะพวกเราต้องออกจากที่นี่ได้แล้วโจโทโร่นะครับผมก็เลยเกิดความสงสัยนะครับก็เลยถามว่า มันฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละอับดุลเนี่ยก็ได้บอกว่าให้ทำแบบว่าตัวปกติเข้าไว้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ย พลังที่อยู่ในจิตใจโจโทโร่นั้นแข็งแกร่งมากโจเซฟก็เลยอธิบายนะครับว่าตอนนี้อับดุลก็มีพลังเหมือนกับนายนะ นายไม่จำเป็นจะต้องขังตัวเองอีกแล้วโจเซฟก็ได้บอกเกี่ยวกับ โลงศพที่ค้นพบเมื่อ4ปีก่อนหรือว่า4ปีนะครับ4ปีมานี้เนี่ยมีการค้นพบโลงศพปริศนานะครับซึ่งไอ้โลงศพนั้นคือแวมไพร์ที่มีชื่อว่าดีโอนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยดีโอก็มีพลังที่คล้ายกับโจทาโร่ด้วยนะครับผม โจเซฟได้อธิบายไปแล้วนะครับผมเรากด next เลยนะครับผม ผมอาจจะเล่นถึงด่าน ใกล้ๆแถวโซนประเทศไทยครับผมมันจะเป็นด่านประเทศเห็นไหมท่านผู้ชมตอนนี้เรายังอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะครับโตเกียวเราไปโรงเรียนม.ปลายนะครับผม โรงเรียนม.ปลายของโจทาโร่นะครับ Stand ชื่อว่าอะไรอ่ะ High Eleven เหรอชื่ออะไรอ่ะ Who going to inside this อ๋ออันนี้เป็นตอนที่อาจารย์หรือหมอไม่รู้นะครับถูกดีโอเนี่ยเอ้ยถูกคาเคียวอินมาจัดการนะแต่ไม่ตายนะครับ คาเคียวอินถูกเข้าสิงโดยปรสิตของดีโอนะครับผม คาเคียวอินบอกว่านี่คือ Stand ของฉันเอง Hierophant Green นะครับผมแต่ตอนนี้แหละมันเป็น Stand ที่ภักดีต่อฉันฉันจะฆ่าแกซะโจโทโร่บอกว่านี่คือ Stand ของแกหรอวะฉันน่ารังเกียจเหลือเกินสีเขียวอันน่ารังเกียจมันเหมือนเมลอนเลยคาเคียวอินก็บอกนะครับว่า จงระวังปากไว้ให้ดีเถอะฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละแต่ฉันขอโทษด้วยนะโจโจ้โปรดเชื่อใจฉันเถอะ ฉันไม่กลัวอะไรอย่างนี้หรอกนะ ฉันจะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ บอกมาว่าดีโออยู่ที่ไหน ฉันจะทำลายแก แล้วก็ Stand ของแกซะ ก็คือโจโทโร่ขู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ยอมบอกสถานที่ดีโอนะครับ ก็จะฆ่าคาคิวอินด้วยนะครับ มันคือการขู่นะครับ แต่ในเรื่องคือเขาโจโทโร่ไม่ทำนะครับ เพราะเขาเป็นเพื่อนกันเป็นพวกกันนะครับ Blazing Strike Blazing Fist โอเค มาแล้วครับผม สู้ครับ โอ้โห เปิดมาใช้ Stand เหรอแต่กูยังไม่อยากใช้ มาเลยครับ เฮ้ย ถอยก่อนครับ เฮ้ย เราใช้หมัดโอร่าทุกคน โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ มาเลยครับ วันบล็อกกันทุกคน ได้บล็อกใช่ไหม โอ้ย อะไรอ่ะ มาเลยครับบล็อกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ชาร์จหมัดครับ อุ้ย โอ้โห ชาร์จไม่ทัน โอ้ย อยากใช้หมัดโอร่า เอ้า กดไม่ได้อ่ะ โอ้โห นายูอ่ะทุกคน หมัดโอร่าโจทาโร่ครับ นายูเลย โจทาโร่ win นะครับผม เนี่ยท่า act ประจำโจทาโร่นะครับ ยืนแอนตัวนะครับผม แอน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  อะไรอ่ะ It's my stand that judge you ให้ Stand ของฉันเป็นผู้พิพากษาแกซะนะครับ นี่ครับนี่คือตอนฉากที่เอาปรสิตออกจากคาคิวอินนะครับ แล้วคาคิวอินก็จะร่วมเดินทางกับเรานะครับผม คาคิวอินอย่าขยับนะ จะได้ช่วยนายเอง อันนี้โจทาโร่ทำการดึงปรสิตที่อยู่ในตัวของคาคิวอินออกมานะครับผม แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ทำลายทิ้งนะครับ อีเหมือนอะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วก็ Stand โจทาโร่ก็ทำลายทิ้งนะครับผม คาคิวอินก็เลยถามนะครับว่าทำไมถึงต้องช่วยตัวเขาล่ะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็จะฆ่าโจทาโร่อยู่แล้วนะครับ โจทาโร่เลยก็บอกว่าฉันไม่รู้นะครับผมก็ตาม step พระเอกนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าในเช้าวันต่อมานะครับผมฮอลลี่หรือว่าแม่ของโจทาโร่เนี่ยก็ได้ถูก Stand บางสิ่งบางอย่างเข้าสิงนะครับทำให้เธอเนี่ยเกิดอาการไม่สบายแล้วก็นอนติดเตียงนะครับผมโจทาโร่บอกว่าเขาจะต้องช่วยแม่ของเขาให้ได้นะครับผมโจเซฟก็เลยบอกว่ามีทางเดียวจะช่วยแม่ของเขาได้คือการต้องไปฆ่าดีโอนะครับผมเพราะว่าถ้าดีโอตายเนี่ยสิ่งที่สิงแม่ของโจทาโร่ก็จะหายไปด้วยนะครับผม ดีโอเนี่ยเขาก็เลยเอาภาพมาจากกล้องถ่ายรูปกล้องแห่งกล้องตัวหนึ่งนะครับโจเซฟคือพลังฮาร์มอนหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ Stand ชื่ออะไร Purple Hermit หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับนี่ครับรวมทีมกันไปช่วยฮอลลี่นะครับไปจัดการดีโอนะครับผม โจทาโร่โจเซฟแล้วก็อับดุลเนี่ยแล้วก็คาคิวอินก็ได้เดินทางไปยังอียิปต์เพื่อไปจัดการดีโอนะครับผม เท่มากเลยครับผม เดินทางไปจัดการดีโอนะครับผม ไอตัวนี้คือแม่งสิงอยู่บนมือของไอเนี่ยโจเซฟตอนนี้เราเอ้าเครื่องบินมาหยุดค้างอยู่ตรงกลางมหาสมุทรนะครับอะไรเนี่ย Stand อะไรอะ Tower 16คืออะไรวะ Attack of the Bristly Insect แมลงนะครับผมแมลงอะไรไม่รู้มันจำไม่ได้ตัวคนใช้ โจเซฟนะครับเขาก็ได้บอกผู้คนครับว่าให้ระวัง Stand ที่อยู่บนเครื่องบินด้วยนะครับผมมีบางสิ่งบางอย่างตามมาบนเครื่องบินนะครับ เฮ้ย Stand แม่งเป็นแมลงอ่ะ มันบอกว่าไอ้เจ้ามันคือตัวอะไรแมลงนะครับผมจะเรียกว่าแมลงปีกแข็งนะครับ อับดุลก็ได้บอกนะครับว่านี่มันคือ Stand อย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าผู้ใช้ Stand อยู่บนเครื่องเดียวเครื่องบินลำเดียวกับเรา อับดุลนะครับก็เลยพูดนะครับว่าเป็นไปได้แน่ เรากำลังเจอแมลงที่มีลักษณะร่างกายที่แหลมคมทั้งตัว เขาคยินก็บอกว่ามันบินไปหาโจทาโร่แล้ว โจทาโร่บอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจมาก ให้ฉันจัดการเถอะ Star Platinum ครับเรียก Star Platinum มาแล้วครับฮะต่อยไม่โดน อับดุลก็บอกว่ามันหลบกำลังโจมตีของโจทาโร่ได้นะ Star Platinum มันโจมตีไวกว่านะ โจทาโร่ก็เลยบอกนะครับว่าเป็นไปไม่ได้นะครับว่าทำไมไอ้เจ้าแมลงนี้มันสามารถหลบการโจมตีของเขาได้นะครับ อ๋อ Tower of Grey นะครับผม ฮิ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  นั่นก็บอกงี้นะครับว่าเขาจะตัดลิ้นพวกแกให้หมดซะ จงหายไปซะ โจโทบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ ก็คือว่า Stand โจทาโร่ต่อยไม่โดนนะครับทั้งที่ว่า Star Platinum เนี่ยมีความเร็วที่สูงมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าไอ้แมลงตัวนี้มันสามารถหลบได้นะครับผม เกรไฟนะครับผู้ใช้ Stand ชื่อเกรไฟมันไม่หน้าตามึงเป็นไงวะเนี่ย เกรไฟบอกว่านะครับโอ้นี่มันอะไรเนี่ยเลือดงั้นเหรอครีมบอกว่าฉันจะทำให้แกไปนอนกับรากมะม่วงซะโอ้ <laughs> เขาคิดบอกว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าไฮโดรเฟนกรีนอ่ะสามารถรับมือกับเจ้าพวกนี้ได้ไม่มีปัญหาเลย ไฮโดรเฟนกรีนคือ Stand ของคนชื่อคาคิวอินนะครับ เรานี้เราเล่นเป็นคาคิวอินนะครับผม เรามีท่าให้กดนะครับ ผมก็กดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ A คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ Emerald Splash Mystic Clock ก็คือเหมือนจะเป็น barrier มั้ง ไหนลอง Emerald Splash สิ ยังไม่เรียก Stand ครับ เฮ้ยเฮ้ยแมลงตัวนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ กูต้องเรียก Stand แล้วใช่ไหม มาดิ มาดิครับ โอ้โห มาดิครับ มาดิ มาดิ ไปรับไปละElephant Grain Elephant Splash เอ้ย โอ้โห โอ้โห ท่าอะไรอ่ะ ลองเรียก Stand มาสู้ครับ นี่ Elephant Splash รัวๆครับ ตัวแตกมึง KO คาเคียวอิน win ครับโอ้นี่ท่า act มันเท่มากเลยอะ <laughs> เออ ถ้า act แต่ละคนนี่มันเจ๋งนะ โอ้เราได้คลาส E นะครับ ช่างแม่งมันนะครับ เรามาเล่นเนื้อเรื่องนะผม Tower of Grey ก็ได้โหยหวนออกมาครับด้วยความเจ็บปวดเฮ้ยหน้าตามึงทุเรศมากเลยอ่ะคาคินก็ได้บอกเขาว่าเป็น Stand ที่น่ารังเกียจจริงๆนะ คนที่ใช้ Stand ก็น่ารังเกียจเช่นกันด้วย อับดุลก็เลยบอกนะครับว่าเขาเกิดมาก็พร้อมกับพลังปีศาจอันชั่วร้ายในร่างกายของเขาสินะ ทำให้เขาหน้ามืดตามัวเพราะว่าเงินสิ โจเซฟก็บอกว่านี่มันแปลกมากเลยนะ เครื่องบินมันยังทำไมเครื่องบินมันยัง กระตุกแบบนี้ล่ะ โจเซฟก็เลยบอกนะครับว่าโอ้นี่มันกับดักชัดๆเลยอ่ะ โจโทก็เลยบอกนะครับว่า ก็ไอ้แมลงนั้นถูกฆ่าไปแล้วนี่อ๋อไอ้แมลงนั้นมันฆ่าไอ้นักบินไปแล้วนะครับผมทาวเวอร์เกก็โผล่มาครับยังไม่ตายนะครับผมมันบอกว่าแกไม่มีทางไปหาท่านดีโอได้หรอก ทาวเวอร์เกก็หงายหลังเลยครับแกไม่มีทางแกไม่มีทาง โจโทโร่บอกว่า นักบินตายแล้วแล้วเราต้องทำสิ่งที่ต้องสิเฮ้ยตาแก นายขับเครื่องบินเป็นไม่ใช่เหรอ โจเซฟก็ได้บอกนะครับว่า ฉันเคยขับแค่3 ครั้งเองน่ะแต่ว่าฉันจะลองดูนะ แต่ว่าใน3 ครั้งที่ฉันขับมันก็ พังหมดเลยเครื่องบินอ่ะโจโทโร่ก็บอกแล้วว่าฉันบอกว่าไงแล้วว่าอย่ามาลองเครื่องบินในสถานที่แบบนี้อย่าขับเครื่องบินอีกเลย อ๋อก็คือโจเซฟเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีปมนะครับคือว่าขับเครื่องบินลำไหนเนี่ยแม่งพังทุกลำเลยนะครับผมประมาณนั้นเรามาที่ประเทศอะไรครับผมฮ่องกงนะครับ ฮ่องกงเจอ Stand อะไรอ่ะ The Great เหรอ The Giant วะ อะไรอ่ะ Code of the Night เรามาอยู่ที่ประเทศฮ่องกงแล้วครับเฮ้ยโปนาเรฟ Silver Chariot นี่มันที่ไหนกันอ่ะโปนาเรฟนะครับผมไอตัวสีขาวหัวขาวนะครับ แกพูดแกอยู่ที่นี่แล้วจะฆ่าแกอับดุลโปนาเรฟก็เลยบอกนะครับว่า ฉันเห็นทุกฉันรู้ถึงเขาหมายถึงว่าเขารู้ทุกๆกระบวนท่าของ Stand ของแกแล้วอับดุลก็บอกว่าโชโทโร่ฉันไม่อยากให้นายต้องช่วย ที่แห่งนี้มีพลังแข็งที่แห่งนี้ให้ฉันจัดการก็พอฉันจะใช้พลังทุกอย่างเต็มที่นะครับ Stand ของ โปนไอไม่ใช่เราเล่นเป็นไอ้นี่นะครับผมอับดุลนะครับผม Stand อับดุลนี่คือ Magician Fly นะครับ คือเป็นเหมือนนกฟีนิกซ์ไฟนะครับผมไฟอันร้อนแรงนะครับแผดเผาได้แบบว่าความรุนแรงสูงนะครับไฟที่แบบสุดยอดมาก ของโปนาเลฟนี่เป็น นะถ้าสู้ด้วย Stand เราก็ต้องสู้ด้วย Stand ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเราโดนทำให้ตายครับทุกคนโอ้โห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 อะไรเนี่ย โอ้โห โกงอ่ะ มึงสู้ด้วย Stand กูก็สู้ด้วย Stand วะมาดิ มาดิครับ มาดิ อะไรอ่ะ โอ้ย อ๋อเล่นอย่างนี้ มาดิ เฮ้ยอย่า ทำไม่ตาย เป็นไง เจอท่าไม่ตายนี้ไปหน่อย Firestorm ไม่รู้ชื่อท่าอะไร นะครับนกฟินิกซ์ครับเหมือนนกแบบตัวอะไรนกอะไรวะเอ้ย Stand นี้ชื่ออะไรวะลืม นะครับ Grand Final Attack นะครับ อับดุลนะครับก็ได้บอกว่า นายนี่มันช่างหน้าแบบ ช่างน่ารังเกียจจริงๆเลย กล้าแบบปากดีมาท้าทายฉันเหรอโปนาเลฟก็บอกว่า ฉันอะจะต้องเอาชนะแกฉันจะต้องไม่แพ้แบบนี้ฉันต้องไม่แพ้ไฟกระจอกกระจอกแบบนี้โปนาเลฟเหนื่อยมากเลยนะครับผมฉันเห็นว่าตัวฉันต้องถูกแผดเผานี่คือสิ่งที่ฉันเห็นอับดุลก็เลยบอกว่านายมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะฉันไม่อยากจะฆ่านายอ่ะบอกได้ไหมว่ามีเหตุผลอะไรถึงต้องมาโจมตีพวกเราอ่ะอับดุลถามต่อนะครับว่าโจโจ้นายช่วยเอาปรสิตนี้ออกไปหน่อยสิชัวแล้วก็ได้พวกเพิ่มมานะครับผมก็คือโจเซฟนะครับเอ้ยไม่ใช่โจเซฟไอ้เหี้ยอ่านผิดนะครับโบนาเรฟนะครับผมโจเซฟก็ได้บอกว่าเรากำจัดปรสิตแล้วโจโทโร่บอกว่าใช่แล้วล่ะ จากนั้นเนี่ย โปนาเลฟก็ได้หลุดจากพัฒนาการของดีโอนะครับผมทำให้เขาเนี่ยได้ร่วมเดินทางไปกับกลุ่มโจโจ้นะครับผมโปนาเลฟเนี่ยเขาคิดไว้แล้วครับว่าเขาต้องใช้ Stand ที่แข็งแกร่งของเขาเนี่ย ทำเรื่องที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ได้ร่วมเดินทางกับกลุ่มโจโจ้นะครับผมผมจะเรียกพวกเขาว่ากลุ่มโจโจ้นะ เพราะว่าเขาเดินทางกันหลายคนนะครับ ไอ้ Stand ตัวนี้มันตาบอดนะครับ โดนอันนี้ โดนเอ้ย เรามาประเทศ จีนเหรอ จีนทางใต้ จีนทางใต้นะครับ ตอนนี้นะครับ Trap of the Sea Road นะครับผม อะไรอ่ะ เอ้ย อันนี้คือมินิเกมเหรอ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับ กดเขาบอกว่าให้ตามเนื้อเรื่องแล้วก็จัดการ Stand ให้หมด Control พวกนี้ Skip Demo Sequence โปรดระวังถ้าหากว่าพลังชีวิตของคุณเหลือน้อยแล้วก็คุณตายทันที มันคืออะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรอ่ะ มีโบอิงโกะด้วยอ่ะ Stand อะไรอ่ะ หลังจากเราได้ผู้ร่วมเดินทางคนใหม่มาก็คือโปนาเรฟ เราเจอคนแอบขึ้นเรือมา เนี่ยครับ เอามือออกไปจากกูนะ ออกไปเลยไอ้พวกโรคจิต อ๋อไอเด็กคนนี้นะไอเด็กคนนี้มันแอบขึ้นมาบนเรือนะครับผมโปนาเรฟก็เลยบอกว่า โอ้ดูเธอสิกระโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ ช่างเป็นเด็กที่น่าสงสารจริงๆ กาลาสีก็ได้บอกนะครับว่าหุบปาก ข้างล่างมันมีฉลามอยู่นะเว้ย โจเซฟก็เลยบอกว่า เฮ้ยไอ้หนู รีบมานี่เร็ว ก่อนที่ฉลามจะมากัดหนู ก็คือฉลามจะมาทำร้ายนะครับ โจโทโร่บอกว่า ช่วยไม่ได้นะ ไอเด็กโง่คนนี้น่ะ เป็นปัญหาอีกแล้ว โจโทโร่ ระวังให้ดีนะ มีบางอย่างกำลังพุ่งมาหาเธอน่ะ จากใต้น้ำ อันนี้ Stand อะไรวะ กูลืมอ่ะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไร อะไร หลบ อ๋อ หลบอ๋อ โอ้ย
あの距離なら僕に任せろ。
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฮาริฟเฟนกิน มันหายไปแล้วอ่ะ มันเป็นไป มันไม่ใช่ฉลามนี่ แต่มันคือ Stand แล้วคนที่ใช้ Stand อยู่ที่ไหนล่ะ
この女の子かね。
กำลังถามหาใครอย่างนั้นเหรอ นี่ครับ เด็กก็ขึ้นมาบนเรือแล้ว ปลอดภัยแล้วนะครับผม
港に着くまで軟禁させてもらう。
ฉันจะจับไอเด็กเวรคนนี้ซะ โจโทโร่นะครับ
ところで君、
เอ้ย ไอแกน่ะที่สูบบุหรี่อยู่น่ะ
甲板での喫煙はお遠慮願おう。
สูบบุหรี่อยากมีเรื่องเหรอวะ เดี๋ยวก่อน
大物ぶって格好つけてんじゃねえ。
แกคิดว่าแกเป็นใคร โจโทโร่ อย่าทำนิสัยหยาบคายกับกัปตันสิ
こいつは船長じゃ。
เขาไม่ใช่กัปตันต่างหาก ฉันจะแสดงให้ดูนะ
スタンド使いはこいつだ。
ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันนั่นแหละคือคนที่ใช้ Stand Stand อย่างนั้นเหรอ
なんだ
คุณพูดเรื่องอะไรน่ะ
俺はスタンド使いの見分け
ฉันน่ะรู้วิธีการแยกออกได้ว่าคนไหนคือคนปกติ
スタンド使いはタバコの煙を吸うと
คนไหนคือผู้ใช้ Stand เพราะฉะนั้นแล้วควันของบุหรี่
鼻の頭に血管が浮きる。
สามารถบอกได้ การไหลเวียนของเลือดที่จมูกต่างหากล่ะ
何やってんだ。
อะไรกัน
嘘だろ、ジョタロウ。
โจทาโร่ นี่คือสิ่งที่ฉันเคยได้ยินไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ แต่นายฉลาดมาก
間抜けは見つかったよ。
แน่นอน ฉันอะ เจอตัวแกแล้วล่ะ ไอ้โง่เอ้ย ว่าแกเป็นใคร
渋いね。
ก็ต้องยอมรับสักทีเฉลยสักทีสินะว่าแกนี่มันฉลาดจริงๆเลยนะ
まったくオタク渋いぜ。確かに俺は本物の船長じゃねえ。
ฉันน่ะไม่ใช่กัปตันเรือหรอก นะครับ
裏切り。
ฉันนี่แหละคือผู้ใช้ Stand Dark
未知の世界への 恐怖を暗示する月のカード、ダークブルームーン。ついてきな。
Moon ตามฉันมาสิ
海水をたらふく飲んで死ぬ勇気があるならな。
ฉันจะพาพวกแกจมน้ำตายกันทั้งหมดนี่แหละ Stand มันเป็นปลานะครับ ปลาอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ เอ้ย อะไรอะ โอ้โห success กดผิดนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห หมัดโอร่าครับ แต่ว่ารู้สึกว่าโจทาโร่ยิ่งต่อยเนี่ย หมัดโจทาโร่เหมือนจะติดสะเก็ดหินอะไรบางอย่างครับ อ๋อ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ความไวนี่มันอะไรกัน ความไวเหนือเสียงนี่มันอะไรกัน
どうしたジョタロウ。
เป็นอะไรโจทาโร่
奴は俺を海中に引きずり込む気だ。
มันพยายามจะดึงผมลงน้ำน่ะ โจทาโร่ตกน้ำมาแล้วนะครับผม อยู่ใต้น้ำแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโจทาโร่เนี่ยมีสะเก็ดเหมือนหินนะครับ เกาะอยู่ที่แขน Stand นะครับ ทำให้โจทาโร่ใช้
ようこそようこそ。
Stand ไม่ได้นะครับ ในที่สุดแกก็มาแล้วสินะ
ようやく来てくれたな。
มาสู่รังของฉันสิ
ダークブルームー ンの独壇場。
Dark Blue Moon จะทำให้แกหายใจไม่ออก
てめえ何になりてえ。
จนตาย นี่แกคิดว่า
刺身になりてえ。
จะทำฉันเป็นซูชิอย่างนั้นเหรอ
てめえのスタンドを料理して。
งั้นฉันก็จะใช้ Stand ของฉัน หั่นแกเหมือนกันอะ
周りをよく
ลองมองดูรอบๆสิโจทาโร่
さっきからダークブルームーンが
ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นแกหรอกด้วยซ้ำเพราะว่าฉันได้สร้าง
気づかねえ。
เพราะพื้นที่แห่งนี้สร้างโดย Dark Blue Moon แล้วปลาทุกตัวแห่งนี้
とか抜かして
ก็ไม่มีเห็นแกก็ไม่เห็นไม่มีปลาตัวไหนเห็น นี่คือเวลาตายของแกแล้วโจทาโร่ อันนี้กบหลบใช่ไหม หลบสำเร็จนะครับ success นะครับผม Star Finger เจาะกะโหลกนะครับผม ถ้าจะไม่ผิดเจาะกะโหลก Stand นะครับ
てめえだ刺身になった。
ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าตัวฉันจะเกาะเป็นหินก็ตาม ต้องไปดูครับ ต้องไปดูตอนนี้ เพราะว่าตัวโจโทโร่เหมือนมีสะเก็ดอะไรไม่รู้เกาะนะครับทำให้ใช้ Stand ไม่ได้นะครับ แต่ว่าร่างกายใช้ได้แค่บางส่วนนะครับ อะไรประมาณนี้ นี่มันสองพี่น้องโบอิงโกะชัดๆได้ S นะครับผม ไปต่อนะครับ ไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ ลืม <laughs> ตอนนี้เรามาที่ประเทศ เอ้า ก็ยังค้างอยู่อ่ะ จีนใต้นะครับ นี่ Stand ชื่ออะไรจ๊ะ อะไรอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ เรือที่ว่างเปล่ากับลิงโง่นะครับ อ๋อ ลิงค่อนข้างหื่นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็หลังจากที่หนีจากกัปตันเรือตัวปลอมลำนั้นได้แล้วก็ได้ขึ้นเรือลำใหม่นะครับโปนาเลฟก็ได้บอกว่านะครับว่าเจ้าเรือลำนี้มันมีอะไรบางอย่างแปลกๆนะ โจเซฟก็ได้พูดว่า ระวังตัวไว้ให้ดีนะทุกคน โจเซฟก็ได้พูดอีกนะครับว่าที่นี่จะต้องมีคนที่ใช้ Stand ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเรือนี้แห่งอย่างแน่นอน นี่ครับไอ้ลิงมาแล้วครับอ๋อนี่มัน ลิงนี่ผมขอเรียกมันลิงนะครับว่ามันเป็นลิงอะไรไม่รู้อ่ะอุราอุตังครับแต่มันไม่ใช่อุราอุตังครับเป็นแบบวานอนอะไรสักอย่างครับ นี่ครับ โจโทโร่บอกว่ามันก็เป็นสัตว์ไม่ใช่เหรอ มันจะเป็นผู้ใช้ Stand ได้ไงอ่ะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับจัดการผู้ใช้ Stand นะครับอุราอุตังนะครับอ๋อเป็นลิงอุราอุตังนะครับแล้วก็ช่วยเด็กผู้หญิงนะครับ มีสี่เหลี่ยมกับโอนะครับไว้ยิงนะครับยิงอะไรเอ่ยเขาบอกถ้าหากคุณยิงโดนผู้หญิง คุณก็จะโดน damage ไปด้วย ยิงอะไรวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ น่าจะยิง อ๋อ ไหนไหนดูดิ ยิงอะไรอ่ะ มามามาตื่นเต้นว่ะ อ๋อ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ก็ยิงแล้วนี่ไง เล่นยากนะเนี่ยทุกคน อ๋อ โอเค เริ่มเข้าใจแล้ว มา โอเค เริ่มเข้าใจแล้วทุกคน ของบางอย่างเว้ยแม่ง มาดิ มาดิ อ้าวตื่นเต้นนะทุกคน เฮ้ยลิง ต้องไวครับ ด่านนี้ใครเล่น มือต้องไวครับ มือต้องไวครับ มือต้องไว มือต้องไวครับ มือต้องไว มือต้องไว ไอ้ลิง ไอ้ลิง โอ้โห โอ้โห โอ้มีผู้หญิงด้วย เอ้ย มันว่ะทุกคนไอ้มันออกมาดิ มาดิ เฮ้ย ผู้หญิง <laughs> เขาบอกห้ามโดนผู้หญิง เอ้ย มึง ใครเล่นในมือถือนะ ผมบอกเลย คุณไม่ผ่านแน่ๆ ถ้าผ่านคุณต้องหัวร้อนอ่ะ อันนี้ผมเล่นใน PC แล้วก็ใช้จอยต่อนะครับ เออยากนะ ว่ามีมินิเกมแบบนี้สนุกอ่ะทุกคน แม่งโคตรยากอ่ะ เพื่อนผมมาเคยเล่นมือถือครับด่านนี้มันบอกว่าโหกว่าจะผ่านมันหัวร้อนมากนะครับ อันนี้ผมเล่นต่อจอยก็ง่ายหน่อยนะครับ โจโทโร่จะบอกครับว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิงวาโรตังที่เป็นสัตว์ป่าทั่วไปยังเป็นผู้ใช้ Stand ผู้หญิงก็จะบอกครับดูเหมือนว่าเรือกำลังจะจมนะ หรือว่าฉันฝันไปหรือเปล่า โจโร่บอกว่าเฮ้ยนี่รออะไรอยู่ล่ะหนีเร็ว เรือลำนี้เนี่ยมันกำลังจะจมต้องรีบออกจากเรือนี้ ก่อนที่สถานที่แห่งนี้จะพังทลายน่ะ อีเด็กผู้หญิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรื่องมากนะครับผม Stand รถว่ะ <laughs> มีขับรถชนกันปะวะ ต่อมาแล้วเรามาประเทศสิงคโปร์นะครับผมเดี๋ยวจบ part สิงคโปร์เนี่ยขอพักก่อนนะครับผมท่านผู้ชมพัก part นี้ก่อนนะครับ อันนี้อะไร Devil 15นี่ครับ Release อะไรอะ Release your hatred นะครับผม อันนี้คืออะไรอะโปนาเลฟนะครับโปนาเลฟก็พูดว่าเฮ้ยแกน่ะฉันสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย แกจะต้องเป็นศัตรูของฉันแน่ๆออกมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย Stand ใครดู part เนี่ยน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่า Stand มันอยู่ในโรงแรมแล้วแม่งเหมือนผีครับ มันบอกว่าไอ้โปนาเลฟบอกว่าฉันกะแล้วว่าจะต้องได้สัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่โหดร้ายฆาตกรโรคจิตเอ้ยก่อนที่แกจะตายอ่ะบอกชื่อแกก่อน ดีโบนะครับผมฉันชื่อดีโบฉันคือคำสาปแล้วแกรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่ แกโง่หรือเปล่าวะ ฉันอะมี sense นะเว้ยฉันรู้ไงฉันก็เลยรู้ไงว่าแกอยู่ที่นี่น่ะ อีบอนนี่เดวิล โบนเลฟซิลเวอร์เชเรียสดูดัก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 แทงนะครับผมแต่มันตายแล้วก็จริงแต่ว่าร่างมันมาอยู่ในตุ๊กตามั้งถ้าจำไม่ผิดอ๋อยังไม่ตายนะครับ ฉันดีใจมากที่จะเจอคนแข็งแกร่งแบบนี้แต่ยังไงก็เถอะแกจะต้องถูกสาป เอ้า ถูกสาปอะไรอ่ะ กูทำอะไรผิดอ่ะ มิลเลียนพลิก เลดาร์มันปาลูกดอกได้เว้ยทุกคนตัวเนี้ย Shooting Star คืออะไรวะ โปนาเลฟนี่อะไร แจนเปเร่โปนาเลฟหรือเปล่านะครับ อ่านชื่อไม่ถูก โอ้ยมี Stand ตุ๊กตา ในเมื่อมึงสู้กับตะกูด้วย Stand ตุ๊กตา เฮ้ย มาดิ โอ้ย มาดิ เออ Stand เราแตกคน มาดิ นี่ครับ นี่ครับ มา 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 นี่ไง มึงโดนกระสุนไม่ดิ Placing Dart นะครับ ผมไม่รู้ชื่อท่าอะไร โปนาเลฟ win โอ้ยโปนาเลฟ combo ยากนะเนี่ย แม่งยิงกระสุนทั่วห้องเลยแกปุ้งปิ้ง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  โอเค เฮ้ยดีโบ ดูสิ่งที่แกทำลงไปสิ จงบอกฉันมาว่ามันอยู่ที่ไหน Stand นะครับ ก็บอกว่าแกโง่หรือเปล่า ฉันไม่มีทางเปิดความลับของ Stand ท่านดีโอได้ง่ายๆหรอกโปนาเลฟบอกนะครับ แกนี่มันช่างน่ารำคาญซะจริงๆเลย บอกมาไม่งั้นกูจะหั่นมึงเป็นชิ้นๆโปนาเลฟก็เลยบอกว่า พร้อมที่จะตายหรือยังโอ้โห โดนแทงครับ กูบอกแล้วนี่ครับ แทงจริงนะครับ ผมฆ่าจริงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จบ part แล้วนะครับ ผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ผมขอไปพักสักครู่นะครับ ผมเดี๋ยวกลับมาเจอกัน part หน้านะครับ ผมเชื่อว่าเราจะต้องไปปราบดีโอได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากไปดูนะครับก็ดูได้ที่ทางช่อง YouTube Merce Thailand เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ